แล้วก็สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ วันนี้เรา มีหน้าที่สำคัญนะครับนะที่ต้องทำให้รอยต่อนั้นไม่มีนะครับ แล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับระหว่าง เอ็น จี โอ นะภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะกับภาครัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้รอยต่อจะต้องไม่มีนะครับนะแล้วก็ผมเองก็ได้หารือกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานปลัดกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยว่า ในเวทีแบบนี้นะครับเราจะทยอยจัดนะครับนะวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับแล้วต่อไปก็จะไปที่พี่แรมลุงนะต่อไปที่ไปที่พี่มานะนะต่อไปก็จะไปที่ดีเอสไออย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือ ข้อมูลข่าวสารนะครับนะที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้น ภาคีเครือข่ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการสอบสวนคดีค้ามนุษย์คือวันนี้ผมเองเนี่ย พยายามที่จะให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเข้าใจนะครับว่าคดีค้ามนุษย์เนี่ยเป็นคดีสำคัญนะครับคดียาเสพติดนะคดี คดีอาชญากรรมข้ามชาติคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เป็นคดีที่ประชาชนเดือดร้อนเป็นอันดับต้นๆนะครับนะแน่นอนนะครับคดีลักวิ่งชิงปล้น ในพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องที่งานรูทีนประจำนะครับที่ตำรวจต้องทำนะครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาผมก็ต้องกล่าวเรียนว่าตำรวจเนี่ย เราว่ากันไม่ได้นะครับเพราะบางทีตำรวจก็อยู่ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะเขาไม่เข้าใจหรอกว่าค้ามนุษย์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนะเพราะฉะนั้นตำรวจที่อยู่ไกลเนี่ยเขาก็จะมองว่า ไอ้งานประจำของเขาเนี่ยก็คือลักทรัพย์ชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ปล้นทรัพย์คดีฆ่านะครับแต่งานค้ามนุษย์เนี่ยเขาก็มองว่าเป็นงานที่ฝาก นะครับนะมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นงานประจำนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน ข้อมูลให้มันถูกด้าน ว่า งานค้ามนุษย์นะครับงานอาชญากรรมข้ามชาติหลอกลวงลงทุนนะครับเป็นงานนโยบายสำคัญของรัฐบาล นะครับไม่ใช่งานฝากนะครับแล้วเป็นงานที่เป็น ความมั่นคงของประเทศ